เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมว่า คุณเป็นฝ่ายที่ต้องให้ในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา หรือบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนความรักอาจเป็นการบงการทางอารมณ์ที่คุณไม่ทันสังเกต วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ
Dry begging.
การขอร้องแฝงนัยที่อาจทำให้คุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล และวิธีปกป้องตัวเองจากสถานการณ์นี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามาคุยกันเรื่องจี๊ดๆหน่อย นั่นก็คือความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบ หรือฝรั่งเรียกว่า
Dry begging.
ลองนึกดูนะ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ตู้กดอัตโนมัติ ที่คนรอบข้างกดเอากดเอา แต่ไม่เคยเติมเงินคืนเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟน เพื่อน ครอบครัว หรือที่ทำงาน คุณให้ทุกอย่าง แต่กลับได้แค่เศษเสี้ยวกลับมา
Dry begging.
มันคือศิลปะชั้นสูงของการเอาเปรียบที่คนพวกนี้จะไม่ขอตรงๆ แต่จะค่อยๆสร้างความรู้สึกผิด ความอึดอัดจนคุณต้องยอมให้ในที่สุดเหมือนถูกบีบคอแบบนุ่มนวลจนคุณหายใจไม่ออก แต่ก็ยังต้องยิ้มทน แล้วรู้ไหมว่าทำไมเราถึงตกหลุมพรางเนี้ยง่ายนัก เพราะมันแฝงมาในคราบของความรักความห่วงใยที่ดูเหมือนบริสุทธิ์ใจ แต่จริงๆแล้วมันคือการควบคุมที่แยบยลในตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงวิธีสังเกตสัญญาณอันตรายเหล่านี้ และวิธีป้องกันตัวเองจากความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เพื่อไม่ให้คุณต้องเป็นฝ่ายให้จนหมดตัวอีกต่อไป ข้อที่ 1 การสื่อสารความคาดหวังแบบอ้อมๆ คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมแฟนหรือคนที่คุณแอบชอบโยนประโยคแบบนี้มาอยากกินร้านอาหารหรูๆจังเลย ถ้ามีใครสักคนแคร์ฉันมากพอนะ ฟังดูน่ารักใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคำพูดแบบนี้มันมาเรื่อยๆ นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าการขอแบบอ้อมๆ หรือ
Indirect expectation.
แทนที่จะพูดตรงๆว่าไปเดทกันไหม เขากลับเลือกที่จะใช้ความรู้สึกของคุณเป็นตัวประกันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ทำตาม คุณก็ไม่ได้รักเขาจริง หรือแคร์เขาไม่พอ มันเป็นเกมทางอารมณ์ที่แยบยลเพราะถ้าคุณไม่ทำตาม คุณก็จะรู้สึกผิด แต่ถ้าทำตาม คุณก็อาจจะฝืนใจตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีต้องสื่อสารตรงไปตรงมา บอกความต้องการชัดๆ โดยไม่ต้องมาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิด หรือกดดัน ให้ต้องพิสูจน์ความรักจำไว้นะครับ ถ้าเขารักคุณจริง เขาจะไม่เล่นเกมหัวใจกับคุณ ข้อที่ 2 การเล่นละครให้รู้สึกผิด ย้ำเตือนความจำกันหน่อย เคยมีใครเคยพูดแบบนี้กับคุณไหมคงต้องฉลองวันเกิดคนเดียวแหละเหงาเหงาอะไรประมาณเนี้ยนี่แหละครับการแบล็กเมลทางอารมณ์แบบจัดเต็ม เขาไม่ได้ขอตรงๆ แต่กำลังแสดงละครให้คุณรู้สึกผิด จนต้องเข้าไปจัดงานวันเกิดให้ มันเป็นเทคนิคที่แยบยลมาก เพราะถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะกลายเป็นคนใจร้ายไปโดยปริยาย แต่ถ้าคุณทำก็ไม่ใช่เพราะคุณอยากทำแต่เพราะคุณถูกบังคับทางอ้อม เหมือนกับว่าเขากำลังเอาความรู้สึกผิดมาเป็นเครื่องมือบีบคั้นคุณ ให้คุณต้องทำตามความต้องการของเขา ไม่ใช่เพราะคุณเต็มใจ แต่เพราะคุณทนความรู้สึกผิดไม่ไหว คนที่รักคุณจริงๆจะไม่ใช้ความรู้สึกผิดเป็นอาวุธพวกเขาจะพูดตรงๆว่าต้องการอะไรและเคารพการตัดสินใจของคุณไม่ว่าคุณจะตอบรับหรือปฏิเสธดังนั้นถ้าเจอคนที่ชอบเล่นละครแบบนี้ให้นึกไว้เสมอว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่ต้องแก้ไขความผิดหวังของใครโดยเฉพาะถ้ามันมาพร้อมกับการบีบบังคับทางอารมณ์ ข้อที่ 3 การแสร้งทำเป็นช่วยตัวเองไม่ได้เรื่องนี้หลายคนอาจเคยเจอนั่นคือคนที่ชอบเล่นบทน่าสงสารแบบสุดๆรู้จักคนแบบนี้ไหมชอบโพสต์หรือพูดว่าอยากได้ iPhone ใหม่จังเลยแต่ไม่มีตังค์อ่ะหรือก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่หวังให้คุณรู้สึกสงสารจนต้องควักกระเป๋าช่วยเนี่ยคือเทคนิคระดับเทพที่เรียกว่าการแสร้งทำเป็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือที่ภาษาจีนเรียกว่า
无助。
พวกเขาจะแสดงบทบาทเป็นคนที่อ่อนแอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตลอดเวลาทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ช่วยพวกเขาจะลำบากแต่เดี๋ยวก่อนลองถามตัวเองดูว่าเขาพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองบ้างไหมทำไมคุณถึงต้องเป็นคนแบกรับภาระของเขาตลอดเวลาการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆหรือเปล่าจำไว้นะความสัมพันธ์ที่ดีต้องเป็นการสนับสนุนกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่มีแค่คนให้กับคนรับถ้าคุณเป็นฝ่ายช่วยตลอดนั่นไม่ใช่ความรักนั่นคือการถูกเอาเปรียบ ข้อที่ 4 การเงียบใส่เวลาไม่ได้ดั่งใจหลายคนอาจเคยเจอแต่อาจไม่กล้าพูดถึงนั่นก็คือการเงียบใส่เพื่อนๆเคยเจอไหมแฟนหรือเพื่อนที่เวลาไม่ได้ดั่งใจก็จะเงียบกริบถอนหายใจเฮือกทำหน้าผิดหวังแต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยคือการลงโทษทางอารมณ์แบบเนียนๆเขาคาดหวังให้คุณเป็นนักอ่านใจที่ต้องคอยเดาว่าเขาต้องการอะไรแล้วถ้าคุณเดาผิดเตรียมรับบรรยากาศหนักๆได้เลยความสัมพันธ์ที่ดีต้องพูดกันตรงๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือคนรักทุกคนควรบอกความต้องการของตัวเองชัดๆไม่ใช่มานั่งเล่นเกมทายใจกันแบบนี้จำไว้นะคนที่รักคุณจริงๆจะไม่ทำให้คุณต้องมานั่งเดาใจเขาจะคุยกับคุณตรงๆด้วยความจริงใจไม่ใช่มาเล่นเกมเงียบใส่แบบเด็กๆข้อที่ 5 การไม่เคยรู้จักคำว่าขอบคุณมาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยคุณรู้ไหมคนที่ชอบใช้
Dry begging.
เขาแทบจะไม่พูดคำว่าขอบคุณเลยทำไมน่ะเหรอเพราะในหัวเขาคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้วพวกเขาจะทำเหมือนว่าทุกอย่างที่คุณทำให้มันธรรมดามากแบบคุณทำงานล่วงเวลาให้ก็ปกติไม่ใช่เหรอคุณซื้อของขวัญราคาแพงให้ก็แฟนกันนี่นาคุณสละเวลาส่วนตัวมาช่วยก็เพื่อนกันไม่ใช่เหรอแต่รู้ไหมบางทีพฤติกรรมแบบเนี้ยก็มาจากบาดแผลในใจคนที่เคยถูกทอดทิ้งอาจกลัวการขอความช่วยเหลือตรงๆเลยต้องใช้วิธีอ้อมๆแบบนี้แทนถ้าคุณเคยเจอคนแบบเนี้ยในชีวิตอย่าเพิ่งด่วนตัดสินแต่ก็อย่าปล่อยให้เขาเอาเปรียบลองคุยกันดีๆตั้งขอบเขตให้ชัดเจนบอกความรู้สึกของคุณไปจำไว้นะครับความรักที่แท้จริงต้องสื่อสารกันตรงๆให้เกียรติกันและเคารพขอบเขตของกันและกันถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะขอบคุณและสวัสดีครับ